พรรคประชาชนค่ะต้องเจอกับการตอบโต้แล้วก็กดดันอย่างหนักกลับนะคะจากพรรคเพื่อไทยค่ะภายหลังจากที่พรรคประชาชนค่ะเปิดเกมใหม่นั่นคือการโยนเก้าอี้นายกชั่วคราวลงมากลางวงนะคะเพื่อหวังที่จะกดดันคุณแพทองธารชินวัตรให้ใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาค่ะ พรรคประชาชนมองว่านะคะการยุบสภาค่ะเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนไปสู่การเลือกตั้งใหม่ค่ะนี่คือทางออกที่ดีที่สุดหากอีกสามเดือนข้างหน้าอย่างน้อยนะคะศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาให้คุณแพทองธารค่ะต้องพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีสืบเนื่องมาจากกรณีคำร้องคลิปเสียงที่มีการสนทนากับสมเด็จฮุนเซนค่ะแต่ว่าแนวทางดังกล่าวนะคะดูเหมือนว่าจะไม่ตอบโจทย์สำหรับพรรคเพื่อไทยนะคะรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นๆด้วยค่ะเพราะอย่าลืมว่านาทีนี้ยังไม่มีพรรคไหนนะคะที่พวกเขาพร้อมจะลงสู่สนามเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะโดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพรรคประชาชนค่ะมีการยื่นข้อเสนอนะคะโดยเขาบอกว่าพร้อมที่จะโหวตชื่อให้นะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหรือแม้แต่คุณชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยค่ะเพื่อให้ได้เป็นนายกชั่วคราวแต่ต้องแลกกับการเดินหน้าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็คือฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งพรรคสีส้มเชื่อมาโดยตลอดค่ะว่านี่คือกับดักสำคัญทางการเมืองค่ะ สำหรับเป้าหมายของพรรคประชาชนหรือพรรคสีส้มนะคะคือการมุ่งไปที่การแก้รัฐธรรมนูญค่ะแต่ขณะที่พรรคภูมิใจไทยนะคะซึ่งเป็นพรรคที่ได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะอย่าลืมว่านะคะจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยได้มีสวสายสีน้ำเงินเป็นกอบเป็นกำกว่าครึ่งค่อนสภาสูงค่ะดังนั้นนะคะจึงอาจจะเป็นเรื่องยากค่ะที่พรรคภูมิใจไทยจะยอมรับข้อเสนอเรื่องนี้ค่ะล่าสุดวันนี้ก็มีคำถามจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาการนายกค่ะคุณภูมิธรรมถามกลับไปยังพรรคส้มค่ะแน่ใจแล้วหรือนะคะที่จะไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยนี่แหละค่ะเป็นพรรคที่ขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดขณะที่อีกหนึ่งแกนนำจากพรรคเพื่อไทยค่ะคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณค่ะคุณวิสุทธิ์นะคะเป็นประธานวิปรัฐบาลนะคะเขาย้ำว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของนายกชั่วคราวค่ะเพราะหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองจริงนะคะพรรคเพื่อไทยก็ยังมีคุณชัยเกษมนิติสิริค่ะต่อคิวนายกแพทองธารอยู่ดังนั้นขอให้ทุกฝ่ายทุกพรรคการเมืองนะคะรอฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่าเพิ่งใจร้อนค่ะทุกอย่างต้องไปต่อคิวพรรคเพื่อไทยค่ะ